ถ้าคุณหารถไฟฟ้าไปใช้งานอยู่อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านคลิปนี้นะครับ เพราะผมบอกเลยว่า iX คันนี้เด็ดมาก เอาแค่เรื่องราคาอย่างเดียวก่อนก็นับว่าน่าสนใจไม่ใช่น้อยแล้วนะครับสำหรับรถรุ่นนี้อ่ะเห็นราคา 2 ล้านแบบนี้คิดว่าแพงละสิ ดูราคาป้ายแดงก่อนฮะตั้ง 5 ล้านกว่าบาทเนี่ยเรียกได้ว่าประหยัดเงินออกรถไปได้ตั้ง 3 ล้านอย่างนี้แค่ราคาอย่างเดียวก็คุ้มแล้วนะครับส่วนเรื่องสภาพตัวรถเรื่องนี้ก็หายห่วงได้เลยใหม่จัดกันทุกระเบียบนิ้วทั้งภายนอกแล้วก็ภายใน แล้วเจ้าของเดิมเนี่ยเขายังดูแลมาดีอีกนะครับมีการเคลือบฟิล์มใสกันรอยมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยแถมตัวรถเนี่ยก็ยังอยู่ในการรับประกันจาก BMW 6 ปีแบบไม่จำกัดระยะทาง BSI ก็ยังมีเหลืออยู่ไปถึงปี 2029 แบบไม่จำกัดระยะทาง ประกันแบตเตอรี่ก็ยังมีเหลืออยู่ติดรถอีกยาว ราคาก็ดี สภาพรถก็ใหม่ ประกันตัวรถกับระบบก็มีเหลือเยอะแบบนี้พลาดแล้วจะเสียใจนะครับ แล้วถ้าคุณเลือกที่จะนำรถ EV คันนี้ไปใช้งานแล้ว อย่าลืมไปใช้สิทธิพิเศษส่วนลด 100 บาทสำหรับบริการล้างรถระดับพรีเมียมที่ร้านล้างรถโปลีเคมทั้ง 21 สาขาด้วยนะครับ